ผู้บัญชาการทหารอากาศเสนอที่ประชุมผู้บัญชาการทหารอากาศอาเซียนให้จัดตั้งศูนย์ค้นหาและช่วยชีวิตอาเซียนชูศักยภาพกองทัพอากาศไทยพร้อมสนับสนุนการบรรเทาภัยพิบัติธรรมชาติทั้งในกรอบอาเซียนและสหประชาชาติการประชุมผู้บัญชาการทหารอากาศอาเซียนครั้งที่ 11 ที่กรุงเนปิดอร์ประเทศเมียนมาเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการโดยมีพลอากาศโทคินอ่องมิ้นผู้บัญชาการทหารอากาศเมียนมาเป็นประธานการประชุมโดยมีพลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศไทยพร้อมผู้บัญชาการทหารอากาศในกลุ่มประเทศอาเซียนเข้าร่วมหารือในหัวข้อความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศเพื่อให้เกิดสันติภาพและความรุ่งเรืองต่อประชาคมอาเซียนพลอากาศเอกประจินเสนอแนวความคิดร่วมมือจัดตั้งศูนย์การค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือผู้รอดชีวิตเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างกองทัพอาเซียนเพื่อรับมืออุบัติเหตุทางอากาศตลอดจนภัยธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นพร้อมระบุถึงขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยในการสนับสนุนการบรรเทาภัยพิบัติทางธรรมชาติทั้งในกรอบอาเซียนและสหประชาชาติมีการฝึกและพัฒนาระบบการค้นหาช่วยชีวิตในพื้นที่เสี่ยงภัยได้อย่างสมบูรณ์ซึ่งในปีหน้าไทยจะบรรจุเฮลิคอปเตอร์สำหรับปฏิบัติภารกิจค้นหาและช่วยชีวิตรุ่นใหม่เข้าประจำการ 4 ลำและมีแผนให้ครบ 1 ฝูงบินในอนาคตเพิ่มประสิทธิภาพต่อปฏิบัติภารกิจการค้นหาและช่วยชีวิตในพื้นที่เสี่ยงภัยพร้อมกันนี้เสนอให้แลกเปลี่ยนข้อมูลสถานการณ์และเจ้าหน้าที่เพิ่มขีดความสามารถในการรับมือภัยพิบัติเพื่อรองรับประชาคมอาเซียนในปีหน้า